สวัสดีครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้พามาชมไอเดียแนวทางเช่นเคยนะครับกับ แปลงบ้านสวนแปลงเกษตรโคกหนองนานะครับกับเนื้อที่ สิบห้า ไร่และก็ หก ไร่นะครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือการลงมือทำคือคำตอบนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ แปลงตรงนี้นะครับเราได้ทำการขุดอยู่ที่สองแปลงนะครับจะมีแปลง สิบห้า ไร่ และแปลง หก ไร่นะครับความแตกต่างของแปลงตรงนี้ก็คือแปลง หก ไร่เนี่ยเจ้าของโฟกัสดูแลรดน้ำต้นไม้นะครับหรือว่าปลูกต้นไม้แต่แปลง สิบห้า ไร่เนี่ยเจ้าของที่ยังไม่มีเวลาดูแลขุดปรับพื้นที่ไว้ก่อนแต่ระยะเวลาสองปีกว่าเนี่ยผ่านมา จะได้เห็นเลยว่าความแตกต่างของสองแปลงเนี้ยเป็นเช่นไรนะครับ ในส่วนของแปลง สิบห้า ไร่นะครับอยากที่เห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับมีแต่หญ้าขึ้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำเต็มพื้นที่เลยต้นไม้ไม่ได้โตขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ยังไม่มีเวลาโฟกัสดูแลหรือว่าขุดปรับไว้ก่อน แต่ในส่วนของพื้นที่ หก ไร่ข้างๆนะครับที่ห่างกันประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ย เป็นแปลงเจ้าของเดียวกันนะครับเจ้าของที่ได้ทำการดูแลปลูกต้นไม้โฟกัสแปลงตรงนี้ก่อนนะครับเห็นเลยว่าพื้นที่ตรงที่เราดูแลมีเวลาใส่ใจนะครับปลูกต้นไม้ ทำให้พื้นที่เนี่ยเขียวขจีมีต้นไม้โตขึ้นมา เยอะเลยนะครับจากต้นไม้ต้นเล็กๆประมาณห้าสิบเซนตอนนี้สูงประมาณสามเมตรละ จะมีต้นสักต้นยางนาต้นประดู่ต้น พยุงนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ป่า นะครับหลากหลายชนิดต้นผลไม้ก็มีนะครับมากมายเลยในส่วนของแปลงมีการเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็จะมีเลี้ยง ควายสวยงามด้วยนะครับเห็นไหมฮะก็คือการที่เราทำโคกหนองนาเนี่ยการที่เราจะทำแปลงเกษตรจริงๆเนี่ยเราต้อง มีเวลาให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวจะทำได้นะครับมีเวลา มีเวลาใส่ใจดูแลปลูกต้นไม้ดูแลนะครับแต่แปลงตรงนี้เจ้าของที่บอกเลยว่า ดูแลไม่ทั่วถึงก็คือแปลงใหญ่เนี่ยยังไม่มีเวลาดูแลเลยโฟกัสลองในส่วนของหกไร่ก่อนนะครับทำให้พื้นที่สองแปลงเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับก็สำหรับพี่ท่านไหนที่อยากขุดโคกหนองนาเนี่ยก็อยากให้โฟกัสในเรื่องของการเราจะมีเวลามาดูแลไหมมีเวลามาใส่ใจในส่วนของการปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยต้องประเมินกำลังตัวเองนะครับต้องประเมินในส่วนของว่าเราจะมีเวลาดูแลแค่ไหนถ้าเรามีพื้นที่สิบไร่เราสามารถแบ่งทำสามไร่สองไร่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการทดลองหรือลองทำดูก่อนนะครับเพื่อจะ ไม่ใช่เป็นการเสียโอกาสเสียเวลาไปนะครับ ก็คือเราจะมาปรับภูมิทัศน์พื้นที่ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะลงต้นไม้ชุดใหญ่ไปในแปลงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ คือการลงมือทำคือคำตอบ เรามีเวลาใส่ใจก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางไอเดียได้ในการขุดออกแบบพื้นที่ หรือว่าการบริหารจัดการ พื้นที่นะครับ กับสองแปลงตรงนี้ เดี๋ยวไงผมจะ มาลงแปลงตรงนี้แล้วก็รีโนเวทเพิ่มเติมประมาณสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะเสร็จตรงนี้นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ฝากดูแล หัวใจ ด้วยนะ ฝากด้วยนะ อย่าให้ใคร ทำร้าย จับมือกันทุกก้าวของใจ ให้รู้เอาไว้ เราจะมีกันเสมอ ทุกนาทีฉันมีแต่เธอ เธอ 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 มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
ทุกนาทีหัวใจ ของฉัน อยากบอกเธอนั้นฉันก็มีแต่เธอ
ฉันสัญญาจากนี้และตลอดไป หมดหัวใจฉันจะเป็นของเธอ
ฉันก็สัญญา